เต็มเลยไหม แขเขาก็บอกเอา
Cha.
ทำอะไร Packing sticky rice เหรอ
My French sticky rice, yes.
พ่อใหญ่เพิ่นตัดขนมปังอัดช่องฟรีซไว้จ้ะ มันจึงได้มีรสชาติอร่อยแล้วก็กินได้เป็นอาทิตย์จ้ะพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้ไปซื้อคูเมอร์ เพราะว่าตรงไออยู่มันชนบทนิดนึงนะคะ ต้องเข้าในเมืองจะมีเอ่อขนมปังขายกะ ค่อนข้างที่สีแบบมันก็บ่ไกลดอกจ้ะแต่พ่อใหญ่เพิ่นเลือกที่จะไปอาทิตย์ละ อาทิตย์ละเทื่อจ้า
Baguette.
บักเก็ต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  วิ
What can I say to my wife? That I love her so much?
อืม
Huh?
วินี่นะคะเพิ่นก็จะเอาไปเข้าช่องฟรีซเพิ่นซื้อมา how many today?
Un, trois,
จัว
trois, some,
สาม
some bread,
สามบักบักสามปาเก็ต
some paquettes.
พ่อใหญ่บอกว่า
They kept.
แต่อยู่เวียดนามมาหลายพวกขนมฝรั่งเศส
They have
เพราะว่าเวียดนามมันเคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสเนาะ
croissant, croissant, baguette, good bread
อืมไปเวียดนามนี้ไปกินอาหารฝรั่งเศสได้สบายเลยไม่ต้องบินมาฮอดฝรั่งเศสจ้ะอาหารอร่อยๆอยู่เวียดนามหลายพ่อใหญ่ว่า
in Vietnam. Yeah.
Where you went?
To Saigon,
อ๋อไซงอน
Ho Chi Minh,
โฮจิมินห์
and uh, I went also to Hanoi.
ฮานอยไซงอนโฮจิมินห์ดานัง
No, no, not Da Nang.
ดานัง is also เวียดนามเหรอ
Yes.
นั่นแหละพ่อใหญ่ก็เลยไว้ให้ฟังว่าขนมปังพวกยำนี้แซ่บพ่อกับมากินอยู่ฝรั่งเศสเลยจ้ะ In love เด้ In love in love
Aïe, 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 aïe.
อยากกวนเล่าซื่อๆนี่แหละพี่น้องฝนต
You never let me work correctly.
ก
Eh?
ฝนมันตกมันไปใส่บ่ได้มันก็เลยเป็นแบบนี้พี่น้อง
Uh, so you can save energy.
ใครจะพาทุกคนกินไส้มัดคัดหรือเปล่าเนี่ยป้าไส้มัดคัสเนาะ
Hmm?
Come from where?
I don't know. I will tell you. Raisin blanc, Spain, Espagne.
สเปนเหรอ นะคะ serve my dear Pierre นี่ลูกใหญ่มากเลยชิมอีกก่อนนะ อืมอร่อยมากอะไรอยู่โซละ
This country
เว้ย
starting now till <coughs> April. The people live inside all the time.
เราไปกันเลยบ่ได้เอาอุปกรณ์หยังไปเลยเด้อ คือได้หยังกะเอาอันนั้นแหละ อันนี้ลงก่อนเด้อจ้าพยายามไปซื้อน้ำมาไอ้ต้องยกน้ำนะจ๊ะเพราะว่าปลาเพิ่นเจ็บหลัง กินกาแฟกินองุ่นเสร็จแล้วก็พากันออกเลาะพี่น้อง ดีกว่าอยู่เฮือนซื่อๆคว้าเซฟพอเบมก็ไอมาฮอดดำกันแล้วพี่น้อง แต่บ่ได้ลงทะเลมื้อนี้น้ำทะเลบ่ลงจ้ะสิมาหาเก็บผักเก็บหญ้าอยู่นี่ฝนบ่ตก ฝนไม่ตกนะเดินออกกำลังกาย พี่น้องสวนนี่นะสวนตรงนี้นะที่ไอบอกว่าเขาเจ้ากินหมากอร่อยแบบนี้เลย นี่นี่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนมื้อนี้เขาจะกินหมากอร่อยอยู่บ่ <laughs> สิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อ มื้อนี้ฝนตก This one อ้าวโอ้ยเอาไว้ก่อน Maybe they have better one มาว้าทั่วเฮ็ดทั่วอันนี้ก็เริ่มแก่แล้ว ห้ามกินกับแอลกอฮอล์นะเนี่ย พี่น้องเมืองกกอันนี้กกอีหยังเหรองามงามไหมคล้ายๆกับบอนไหมบอนบ้านเฮานะ สวยเนาะแต่ไม่รู้นะว่าอะไรเบิ่งนี่ปลูกคือสีงามเนาะคล้ายๆกับพวกภูเงินภูช้างใบดงใบด่างอย่างเลยป้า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 พี่นัท
Mhm.
ขนาดเลย อยู่เฮือนกะเบื่อจ้ะบอกง่ายๆเลยเฮามาเบิ่งว่ามันคือเห็ดอะไรพี่น้องมื้อนี้อาเหยียบแครอทบ่เอาแล้วเหยียบแล้วนะอันนี้แก่แล้ว แก่บ่แก่อยู่มานี่มานี่กินหมากอร่อยดอกเพราะว่ามันหนาว กินอยู่เฮือนพุ่นหึโอนแล้ว
Old, old.
แก่มันบ่แม่นถุงมือหาเห็ดนี่แหละเด้อเรื่องของเรื่องน่ะ โอ้ย แก่แล้ว อันนี้อายบ่แน่ใจเด้อ ว่าเห็ดอันนี้น่ะ ใช่เห็ดแชมปิยองคิงไหม ไปเบิ่งอยู่ใน อันนี้ หนังสือเพิ่มเติม นี่ เพราะว่าพวกเห็ดแชมปิยองดิเปรีนี่ เป็นเห็ดที่แบบว่ามีคู่เหมือนเป็นพิษหลายหลาย นี่ ไอ้บ่รู้ว่าแม่นหรือบ่แม่นเด้อ บอกไอ้ในเด้อไผฮู้ โอ้โห สวยมาก ไปเปรียบเทียบกับเบิ่งยากอยู่เด้อ บ่กล้ากินปานใดนะ แต่อายอยากเอาไปศึกษาเพิ่มเติมซื่อๆจ้ะ เพราะว่าเห็ดชนิดนี้น่ะ ไอเห็นมานานแล้ว แต่บ่ได้เก็บเพิ่น นี่ พี่น้องว่าแม่นเห็ดแชมปิยองคิงบ่ บอกอายหน่อยเด้อจ้ะ อันเนี้ยมันเฒ่าแล้ว มาเบิ่งนี่ จอนมานี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเรียนรู้กับอายอยู่เฮือนเด้อจ้ะ นี่มันสิเป็นประมาณนี้ไหม Big
No, I take a picture like that.
กำลังออกช่วงนี้เลยเห็ดตัวนี้ เอาเมื่อส่ำนี้แหละจ้ะ หลายเลยเลี้ยงเบิ่งนี่ มันสิเป็นแบบด่างๆมานี่ โอ้ย จับ จับแล้ว นี่ มันสิเป็นแบบนี้ เสียเมื่อศึกษาเบิ่งเนาะ ถอดเลย ถอดเลย มาศึกษาความใหญ่นะ <laughs> นี่ มันขมบ้านเฮาน่ะ อยู่นี่เขาบ่ให้กินจ้ะ บ้านเฮาเขาก็บ่ให้กินหรอก เขาก็บ่นิยมกิน กินได้อยู่ พ่ออ้ายมักมักเห็ดข่านี่ ตึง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 เบิ่งนี่เต็ม อันนี้คือดอกน้อย ดอกตูมเลยจ้ะนี่ ดอกน้อย ดอกตูมนี่ นี่ เบิ่งนี่ อ่อนซ้อนไหม ปาด ปาด <laughs> โห แชมปิยอนดิเพรีเหรอ
Uh, I'm not sure.
ฮะ
Not so sure.
No No no
No, no, no.
อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะ
But
ออกเหลืองออกเหลืองๆนี่จะเป็นเห็ดคู่เหมือน
bad, huh?
วิ ถ้าสมมุติว่า
Ouais.
นี่เห็นบ่ทุกอย่างคือกันเมิดไตดงไตดอก แต่ถ้าสมมุติเราถือเพิ่นแล้วเป็นสีเหลืองนี่เพิ่นจะเป็นคู่เหมือนของเห็ดแชมปิยอง
Allez, c'est parti.
พี่น้อง อันนี้กกรับที่อายสิเอาไปคั้นส้มจ้ะ พอแล้ว บ่ต้องไปทะเลแล้วป๊าเอ้ย ตรงนี้แหละจบแล้ว อ่อนด้วยเนี่ย
Oh yeah, because if uh,
Okay, I will put in the
garbage,
Yes.
eh?
Yes.
You don't keep?
We will put in the back soon. เต็มเลยไหม แขเขาก็บอกเอาปลาโอ้ เต็มเลยป้าเอ้ย everywhere <laughs> มากกรับเอาไปคั้นส้ม ดอกมันสิเป็นสีเหลืองนะจ๊ะนี่ไอ้บ่ฮู้ว่าแอมแม่นเอิ้นถูกหรือบ่ว่ากกรับเนาะ พายุ ฝนสิ อันนี้เป็นใบตำแย หนาวหนาว อันนี้ไหม รสชาติจะคล้ายกับผักเสี้ยนเลยนะ อาจสิได้ตากฝนเลยนี่ ว่า a minute a minute ป้าป้า โอ้ อยู่ไกลตำแย อันตราย เอ่อ คั้น อ้ายบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นกกรับอยู่บ่อันนี้นะ ที่ดอกเป็นสีเหลืองๆ อ้ายย้านเอิ้นผิดแต่มันกินได้เด้อจ้ะ สวยมากยามนี้อ้ายสิเอาไว้คั้นส้มแรกๆอ้ายว่าสิคั้นให้พี่น้องเบิ่ง แต่อ้ายบ่คั้นให้เบิ่งแล้ว พี่น้องถ้ากินเลยสามมื้อ อร่อย อร่อยมาก this โอ้ good one นะ แล้วอ้ายก็สิได้เค้กแกงเห็ด นี่ <laughs> สี่ดอกมันพอกินบ่น้อนี่ เห็ดตัวนั้นน่ะมันอยู่ข้างนอกเด้อจ้ะ อ้ายบ่อยากเอาเข้ามาในครัวเนาะ เพราะว่าอ้ายบ่รู้อะนะ มันอยู่ข้างนอก เดี๋ยวอ้ายสิให้เบิ่งว่า มันแม่นเห็ดตัวนี้บ่พี่น้อง นี่ๆๆๆตัวนี้ เนาะ look like
Yeah, it looks that one.
อืมแต่อ้ายก็บ่แน่ใจเด้อจ้ะ
Mm. Mm.
อันนี้แม่นที่เขาเอิ้นว่าแชมปิยองคิงบ่ เพราะว่ามันมีคู่เหมือนพร้อมอะนะ อ้ายก็เลยบ่กล้า พี่น้อง confirm ให้อ้ายหน่อยเด้อ อ้ายบ่กล้ากินเดะ บ่กล้ากินปานใดเนาะ เห็นบ่อันนี้น่ะ อันนี้เป็นเห็ดแชมปิยองแม่นบ่ แต่ถ้าสมมุติ
Bad that one. Huh? Oh là là.
<laughs> แต่ถ้าสมมุติว่าเห็นบ่ตัวนี้น่ะถ้าขูดออกมาเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็เป็นคู่เหมือนของแชมปิยองดิปารีสแบบนี้นะพี่น้องจ๋า
Uh, then
มันก็เลยแบบว่าอันนี้เห็นบ่ คือบ่มั่นใจเดะพี่น้อง เบิ่งเป็นสิบเทื่อก็บ่คืออะ อ้ายเบิ่งในรูปตรงนี้แม่นบ่ แล้วอ้ายก็ต้องไป เอ่อ อันนี้อีกเดะพี่น้อง ไปอิหยังฮะ
When you see something like this, you scared.
เห็ดแชมปิยองนี่สามดาวจ้ะ
Huh?
three star เดี๋ยวอ้ายสิให้เบิ่งเนาะโอเค I will show you outside แม่นบ่นี่ Look the same อ่ะ
Yeah, it looks same, yeah.
นี่
Yeah, yeah.
Confirm หน่อยเด้อจ้ะเด้ออ้ายยังบ่มั่นใจนะคะทุกคน เดี๋ยวอ้ายไว้แบบนี้แหละสิไปล้างมือไปเฮ็ดกินไปคั้นส้มก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปได้วันนี้คือดีใจตั้งใจที่สิไปเอาผักอันนี้เลยตั้งแต่เช้านะคะ แต่ว่าฝนตกนะ เดี๋ยวสิคั้นส้มพาพี่น้องกินนะคะ นี่ลักษณะของเพิ่นเป็นแบบนี้เด้อเดี๋ยวอ้ายสิเบิ่งคล้ายๆกับกกแรดิสนะคะ คล้ายๆกันนะคะ มีขนเด้อมีขนอย่างนี้เนาะใบจะเป็นอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้ออกเยอะมากเลยเขต ห้าสิบหก นะคะทุกคน โอเคนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มีให้อ้ายกับป้าเสมอมา บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ Bisous bisous.